สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ มือครัชนะครับมือครัชของเรา เอ๊ะทำไมมันสั้นจัง มันหักหรือเปล่าก็นี่ก็คือมาจากความตั้งใจผมนะครับไม่ได้หักทำไมถึงไปตัดมันออกล่ะไม่ตัดมันออกก็คือเหตุผลก็คือว่าปกติผมจะใช้แค่สองนิ้วนะครับเนี่ย อันนี้มันขาดเนาะ <laughs> ใช้แค่สองสองนิ้วนี่ ในการบีบครัชนะครับ คราวเนี้ยพอก้านมันยาวเนาะ พอก้านมันยาวอ่ะมันก็จะมาหนีบ หนีบอีกสองนิ้วที่เหลือเนี่ยนะครับ นิ้ว ผมใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางบีบมันจะมาทับนิ้วนางกับนิ้วก้อย แล้วเราจะทำยังไงก็ตัดสิครับ ก็ลองดูแต่ว่าที่ท่านผู้ชมเห็นในวิดีโอนี้ก็คือผมจะใช้ตัวนี้ไปเลยผมไม่ได้บอกถึงวิธีการตัดนะครับซึ่งวิธีการตัดก็ใช้เลื่อย แล้วก็ฝนทำให้เกิดความสวยงามก็ไม่มีอะไรเยอะ แต่ว่าที่ผมยังไม่ทำวิดีโอแต่แรกเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าจากการใช้งานจริงๆอ่ะ มันจะได้ไหมมัน มันมันจะใช้ได้ไหมถ้าตัดมัน ก็ สรุปแล้วผมก็ใช้ประมาณสักสองอาทิตย์กว่าแล้ว โอเคครับกับหลายร้อยกิโลอยู่เหมือนกันที่ขี่มา สองสัปดาห์กับหลายร้อยกิโลก็ทั้งในเมืองนะครับ แล้วก็ทั้ง ต่างจังหวัด ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะทำไมผมถึง ถึงถึงถึงใช้แค่สองไม่ใช้สามในเมื่อในเมื่อเอ่อมันยาวเนาะมันหนีบก็ไม่แล้วก็ไม่ใช้อย่างนี้ก็เพราะว่าผมต้องการความความมั่นคงนะครับของแฮนด์ ถ้าเราปล่อยปล่อยมืออย่างนี้เนาะอุ้งมือเราอย่างนี้มันก็ มีแค่หัวโป้งมือเราที่หนีบไว้มันไม่แข็งแรงเนาะผมก็เลย คิดนะก็แล้วก็ลองฝึกโดยการใช้สองนิ้วจนเกิดความเคยชินใช้สองนิ้วเพราะว่านิ้วนางกับนิ้วก้อยเราก็จะได้เกี่ยวกับตัวแฮนด์นะครับเกิดความแน่นนะอย่างนี้ มากขึ้นตอนนี้มันก็เกะกะก็ ก็ลองตัดออกดูได้ผลดีนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับหวังว่าวิดีโอนี้ก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่ อยาก แต่งนะครับมีที่ที่ใช้เหมือนผมเนาะแล้วก็มีปัญหา มันยาวเกินไปอย่างเงี้ยเกะกะก็ลองดูครับ ไม่เสียหลายครับ <laughs> ลองดู <laughs> ไม่ชอบก็ใส่ของเดิมกลับคืนนะเออมีตัวเปลี่ยนจะดีที่สุดครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ